คัมภีร์ลับ ฉบับสามก๊ก
ทองเราเอามาทำอะไรได้บ้าง เราสามารถนำเอาไปใช้ซื้อทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยา เอ พี น้ำยา เอส พี ขุนพลสีต่างๆ และอื่นๆอีกมากมาย แต่เราจะหาทองได้จากที่ไหน เริ่มแรกเลยเราหาได้จาก quest ผ่านด่านหลักต่างๆ เราชนะขาดและได้ สาม ดาว เป็นประจำ เราก็สามารถหาได้จากหีบสมบัติระหว่างทาง ซึ่งมันได้เยอะมาก เรายังหาทองได้จากการทำ quest ประจำวันผ่านทั้งหมดเราจะได้ทองฟรีๆมาใช้ได้อีก และยังไม่หมดนะครับ เรายังหาทองได้จากการล่าสมบัติและรอสุ่มเปิดการ์ดว่าเราจะได้ตัวอะไร ซึ่งเราสามารถหาทองได้จากที่นั่นด้วย แล้วแนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือหอนกยุง ซึ่งเราสามารถมากดรับได้สองครั้งต่อวัน ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงบ่ายสองแล้วหกโมงเย็นถึงสองทุ่มครับ แต่เราต้องลุ้นนะครับว่าเราจะได้ทองหรือเปล่า แต่ถ้าเราลุ้นได้จริงๆนะครับ เราก็ได้ห้าสิบทองเลยนะครับห้าสิบทอง โอ้ my god แล้วเรายังสามารถ drop ได้จากภารกิจปลีกย่อยอีกมากมาย แต่ใช้ระวังระวังนะครับ ของมันหาได้ง่าย ก็ใช้ได้ง่าย หมดง่ายๆ เช่นกัน
มหาศึกสามก๊ก โหลดเลยวันนี้